เขาคนนั้นอยากบอกอะไรคุณนะคะ 5 ใบนะคะ เขาคนนั้นอยากบอกอะไรคุณนะคะ เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ อยากจะมีความสุขสมบูรณ์กับคุณนะคะ แต่งงานด้วยกันนะคะ มีความสุขร่วมกันนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นรักวัยใสๆหรือ puppy love นะคะ ที่อาจจะเจอกันในวัยมัธยมได้นะคะ เขาคิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นนะคะ เขาชื่นชมคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ ทำอะไรหลาย ๆ อย่างในคราวเดียวกันนะคะ มีความหลากหลายในอาชีพนะคะ เขาอยากจะมีความสุขร่วมกับคุณนะคะ เป็นครอบครัวร่วมกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ชอบให้ชอบเสียสละเป็นผู้ให้นะคะ เขาแอบปลื้มคุณนะคะ